วันนี้เราก็จะมาทำการ แปลงโฉมเจ้า buffalo นะครับ นี่ตอนนี้เราได้แล้วสองสี เราได้สี red สีแดงกับ yellow สีเหลือง เดี๋ยวเราตากแดดตรงนี้ก่อนนะฮะโอ้ดูดิดิมันดีบัดดีบัดดีบัดดี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ดีกว่า แกะกล่องเลยนะครับ นี่กล่องไม้เลย โอ้โห buffalo ตอนนี้ black buffalo นะเราจะแปลงโฉมให้มันเป็นสี เดี๋ยวเราดัดขามันก่อน เฮ้ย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  เอ้ยเอ้ยขยับหน่อยโอเค ยืนได้แล้ว โอเค โอ้ my god สี
Green.
green สีเขียว เริ่มเลย ว้าว โอ้เป็นไงทุกคนสีเขียว นี่ ฝั่งนี้ มา มอ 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 มอนี่เปลี่ยนสีไปแล้วทุกคน โอ้ว้าว เป็นไงทุกคนสวยหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรารอดูตอนมันแห้งดีกว่านะครับ ว้าว
คน มันแห้งแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา
นี่เดี๋ยวดูรอบๆเลยทุกคนว้าว โอ้ my god เป็นไงครับ นี่โอเค bye bye